วันนี้เราจะมาพูดถึงเปิดใช้งานพื้นที่ทับซ้อนแบบไม่ล็อกทำยังไงในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 อันนี้เนี่ยเราก็เปิด มันเอาไว้ทำอะไรก่อนเอาไว้ทำอะไรพื้นที่ทับซ้อนเอาไว้ทำอะไร เวลาเปิดพื้นที่ทับซ้อนแล้วมันจะทำให้คุณเหมือนมีโทรศัพท์2เครื่องในเครื่องเดียวกันน่ะเข้าใจไหมคือมันจะแบ่งพื้นที่ในโทรศัพท์ของคุณออกเป็น2ส่วน มันก็จะเป็น2เครื่องอ่ะมันจะมีประโยชน์อะไร ก็เอาที่เช่นเราก็แบ่งไว้เป็น2ส่วนส่วนหนึ่ง ในโทรศัพท์คือเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวแต่มีคนในบ้าน2คนอะไรอย่างเงี้ยนะเราแบ่งกันใช้อ่ะแล้วก็ ส่วนของพื้นที่ทับซ้อนส่วนหนึ่งก็ของเราอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นของลูกของเมียของหลานของอะไรเงี้ยก็แบ่งกันใช้หรือว่าลูก2คนแบ่งกันใช้คนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งคนหนึ่งเราแบ่งกันอ่ะแบ่งไปเลยสองส่วนแล้วใช้แล้วก็จะได้ไม่ปนกันอันนี้ก็เป็นการแบ่งแต่แบบไม่ล็อกอ่ะไม่ล็อกทำไงเราแบบไม่ล็อกก่อนนะค่อยๆว่าไปทีละอันทีละอันแล้วกันเอามาอันนี้เราก็ต้องเข้าไปในตั้งค่าสิจ๊ะอันนี้ต้องเก็บภาพหน้าจอให้ดูเพราะมันเข้าทำอย่างนั้นแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าทำเป็นคลิปต่อเนื่องไปพอมันสร้างปั๊บหลุดนี่หลุดเพราะฉะนั้นต้องเก็บภาพหน้าจอมาให้ดูอันนี้คุณก็ต้องเข้าไปในตั้งค่านะจ๊ะเมื่อกดเข้าไปในตั้งค่าแล้วเนี่ยหลังจากเข้ามาในตั้งค่าแล้วคุณก็เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่าง ก็น่าจะเกือบสุดทีเดียวคุณก็จะไปหานี่ไปหาคำนี้ขึ้นมานี่คุณลักษณะพิเศษอันนี้เป็นฟังก์ชันที่มีตอนแรกกะว่าจะไม่ทำฟังก์ชันนี้แล้วนะเนี่ยมาเมื่อเข้ามาในคุณลักษณะพิเศษแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนี่พื้นที่ทับซ้อนอยู่เกือบบรรทัดล่าง เลยนะก็กดลงไปในพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้นะกดจึ๊กลงไปเราก็จะเจอหน้านี้นี่เขาก็จะบอกว่าในพื้นที่ทับซ้อนนะจ๊ะ เป็นการ ตั้งค่าหน้าจอล็อกกำหนดค่าพื้นที่ทับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็กดเปิดพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมา มันก็จะคิดอยู่หน่อยนึงแล้วจากนั้นก็เก็บภาพหน้าจอไม่ได้ต้องถ่ายเอาเลย <laughs> ต้องถ่ายเอาเลย พอถ่ายไม่ได้แล้วภาพหน้าจอ อันนี้เราก็จะเห็นเรื่องอะไร เขาก็จะบอกว่านี่2พื้นที่ในเครื่องเดียวเขากำลังทำให้คุณจากนั้นคุณก็จะมีคำว่านี่ คำว่าดำเนินการก็คือจัดการดำเนินการต่อหลังจากมันไปคิดสักพักหนึ่งนะ <laughs> แล้วมันก็จะบอกว่า ดำเนินการต่อไหมเราก็จะบอกว่าดำเนินการต่อเซ่ หลังนั้นต่อไปก็จะมันก็จะบอกว่า นี่ใช้รหัสไหมนี่ใช้รหัสผ่านไหมหรือว่า ใช้ปุ่มทางลัดเฉยๆเราก็เลือกเป็นปุ่มทางลัดขึ้นมาเราไม่ได้เลือกใช้รหัสคือเราทำแบบไม่ได้ใส่รหัสนะมาหลังนั้นเมื่อเรากดว่าเราใช้แบบทางลัดปั๊บ มันก็จะถามอีก แล้วก็เลือกเราก็จะปุ่มเดี๋ยวนะ เราเลือกแบบใช้ปั๊บเราก็มากดดำเนินการต่อตรงนี้ หลังจากนั้นมันก็จะถามเรื่องอะไรเขาก็ถามว่าจะตั้งรหัสผ่านในพื้นที่ทับซ้อนไหมอันนี้เราก็ไม่ได้ตั้งเราก็ข้ามเลย <laughs> ไม่ล็อกสักอย่างอ่ะข้ามเลยนะเราก็ข้ามได้มันสามารถทำได้นะพี่ข้ามไปเลย หลังนั้นมันก็จะคิดสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาก็คือ หน้าจอเหมือนอีกเป็นเครื่องใหม่เหมือนเป็นเครื่องใหม่ที่ ไม่ได้เคยได้ทำอะไรเลยไม่ได้เคยตั้งค่าตั้งเครื่องอะไรเลยมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วมันก็จะมีไอคอนนี้นี่ ไอคอนเนี้ย ใช้ชื่อว่าสลับนี่ไอคอนเนี้ยมันจะปรากฏเวลาเราแตะไปที่ไอคอนนี้ปั๊บ มันก็จะกลับมาที่หน้าจอแบบนี้แล้วจะเห็นไอคอนอยู่ตรงนี้แทนนี่ ถ้ากดอันนี้กดให้ดูไม่ได้เพราะกดปุ๊บคลิปวิดีโอจะหยุดทันทีเพราะว่ามันเป็นอีกพื้นที่หนึ่งของเครื่องมันไม่สามารถทำโอเคไหมกดปุ๊บมันก็จะไปหน้าเมื่อกี้นี้ละพี่มันก็เหมือนกันนั่นแหละมันก็จะไปหน้านี้มันก็จะปรากฏหน้านี้ของเหมือนเป็นอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องที่น่าสงสัยอันหนึ่งก็คือ หลังจากเปิดพื้นที่ทับซ้อนแล้วเนี่ยนะผมมาสงสัยมากเลยแต่ไม่ได้ทำไม่ได้เก็บภาพไปดูเราไปดูกันดีกว่าเราไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตั้งค่าเนี่ยนะแล้วเราก็ไปกดตรงคำว่า ไม่ใช่เกี่ยวกับเครื่องสิ ไม่ใช่เกี่ยวกับโทรศัพท์สิมาเกี่ยวกับโทรศัพท์เพื่ออะไรเพื่อมาดูว่าพื้นที่ในเครื่องมันเป็นไงมั่ง เหลือ37เหรอ จริงอ่ะ ทำไมเหลือ37ล่ะตอนก่อนใช้งานเปิดเข้ามานี่เหลือ36ชอบแล้วทำไมมันเหลือ37เอ๊เราแบ่งพื้นที่แล้วมันควรจะเหลือน้อยลงนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ไม่รู้ไม่เข้าใจแต่ช่างมันเถอะมันแบ่งไม่เป็น2ส่วนมันคงแบ่งๆกันใช้มั้งไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรืออีกฝั่งนึงยังไม่ได้ใช้งานก็เลยยังไม่ได้กินพื้นที่ในโทรศัพท์เรามั้งถ้าคุณใช้งานมันก็จะกินพื้นที่ในโทรศัพท์เรามันไม่ได้แบ่งเป็น2ส่วนให้เราหรอกเหรอแปลกดีช่างมันเถอะนั่นแหละอันนี้ก็เป็นคำตอบวิธีเปิดใช้งานใช้งาน พื้นที่ทับซ้อนทำยังไงแล้วมันเอาไว้ใช้ทำอะไร น่าจะพอได้คำตอบ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ